Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกะโมโตครับ
ผมเคยบอกกับคุณผู้ชมหลายๆคลิปเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมากับเจ้ารถที่จอดอยู่ข้างผมว่าคอยดูว่าสักวันหนึ่ง
ครับ
190e ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเราขาดการขายรถรุ่นนี้มา
ใช่ครับ
เกือบปีเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าราคาจับต้องไม่ได้เลยถ้าเป็นรถที่สภาพเดิมๆแบบนี้
ครับ อ่า
ถ้าเป็นเครื่องเจติดแก๊สหรือในพวกนี้ยังอยู่หลักหมื่นอยู่
ใช่
แต่ถ้าอยากได้รถสวย
อ่า
คุณต้องลงทุนนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ครับ
Benz นะครับ 190e 1.8 แต่ไม่ใช่
อืม
1.8 ธรรมดา บอดี้เขาเป็น 1.8 แต่วางเครื่อง
ครับผม
2.0 ของ 190e ไปแล้ว
อ่า
ขนลุก
วิ่งดีมาก
เพราะว่าตอนนี้ 2.0 2.3 แทบจะหาไม่ได้แล้ว
ราคาปิว ทะลุ ใช่ถ้ามีก็แพงอ่ะ
เพราะว่า ถ้ามีก็โคตรแพงเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาเก็บกันแล้วและมีหนำซ้ำคุณผู้ชมเป็นรถมือเดียวอีกอุ้ยตายเลย
แพงมากอ่ะ อ่าครับ ใช่ฮะ
มือเดียวนะครับแต่ในเล่มเนี่ยเขาบังคับโอนเจ้าของที่ออกป้ายแดงมาบังคับโอนก็เลยต้องโอนเป็นชื่อทีมงานเราก่อน
อ่า ครับผม
มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มกับพี่เบ้นเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้นะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมมาต่อมาผมจะพาคุณผู้ชมนะมาชมเจ้า Baby Benz คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าฮะ
ครับผม ครับผมกระจังหน้านี่ครับผมที่เป็นโครเมียมนะบอกเลยว่ามันสวยมากต้องใช้คำว่าแบบโอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะสวยแบบสวยสุดๆนะครับกระจังหน้านี่นะสวยงามมากนะครับไม่มีหักฟันหล่อนะ
ครับผม ครับ
โลโก้เบนซ์นี่เป็นดาวลอยบอกเลยสภาพสวยมากโลโก้เบนซ์จิ๋วตรงนี้ก็สวยงามนะครับ
อ่าฮะ ครับ
และที่ผมชอบมากคันนี้ก็คือนี่เป็นทะเบียน3ฮอนคู 8961เป็นหมวดเก่าแท้ตรงปีเขานะเป็นป้ายขอสอแท้ด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ ครับผม
มาดูไฟหน้าเลนสวยใสมากนะครับผม reflector ในก็สภาพสวยงามนะครับ
อืม
ไฟเลี้ยวที่เป็นสีส้มบอกเลยสภาพสวยงามนะไม่มีแตกหักเลยครับผม
ครับผม
นี่คิ้วสีดำเห็นไหมแนบสนิทสวยงาม
ครับผม
แก้มถังตัวถังนะครับผมคมสันนี้ก็สภาพถือว่ายังสวยงามนะครับ
ครับ
แล้วก็ล้ออันนี้เป็นล้อแบบฝาตบครอบเบนซ์นี้บอกเลยว่าหายากกว่าล้อแต่งอีก
ใช่ฮะ
เพราะมันหายากมากครับผมแล้วก็ดอกยางยังลึกๆนะใช้งานได้อีกนานเลยครับผม
ครับผมมาถึงสีตัวถังบ้างนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
สีตัวถังมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยนะมีบ้างนะไม่ได้น่าเกลียดนะคุณผู้ชมนะฮะแต่โดยรวมแล้วสีของเขายังสวยยังฉ่ำอยู่เลย
ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่พิเศษสำหรับคันนี้ที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ตัวถังของเขาเดิมและสวยมากอยากจะให้ดูสันนะคุณเล็งดีๆนะตั้งแต่หัวจดท้ายนะ
ใช่ เนี่ยว้า
คือมันไม่ได้ตรงธรรมดานะมันมีความตรงและความคมของโค้งมนของเขานะคุณผู้ชมเดิมมากจริงๆ
คม ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็นี่กาบของรถคันนี้ก็แนบสนิทถือว่าสภาพสวยงามมากเลยนะ
ครับผมใช่ฮะ
แล้วก็กระจกนี่เขาเป็นแบบเขียวๆนะสภาพกระจกก็สวยงามเช่นกันครับผม
ครับผมตัวถังอ่ะเดิมบาง
นี่นะมือเปิดเป็นสีดำนี่ยังแบบสภาพสวยงามมากเลยนะ
ลองเคาะให้คุณผู้ชมฟังหน่อยดิ
อ่ะนี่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 
ดูดิ บางมากนะคุณผู้ชมทั้งคันนะ
บางมากครับผม ใช่แล้วก็ล้อหลังที่เป็นฝาครอบแบบตบก็สภาพสวยงามเช่นกันนะดอกยางก็ลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกันเลยครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็เลนไฟนะสภาพใสกริบสวยงามเลย reflector ข้างในก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับผม
ไฟเลี้ยวมุมส้มนี่สวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่ฮะ
คิ้วสีดำแนบสนิทเช่นกันนะครับสภาพสวยงามเลย
ครับผม
แก้มตัวถังฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะนี่แสงแดดเข้าเห็นไหมความคมสันคมของเขานะสภาพสวยงามเลย
ครับผม
ล้อแม็กก็ฝาตบฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ใสๆเลยนะ
ลองนี่ดอกยางลึกๆใช้งานอีกนานได้เช่นกันครับผม
โอ้โหคือต้องบอกเลยว่าใครที่หารถเก็บรถสะสมไม่ควรพลาดคันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นบอดี้ไม่ว่าจะเป็นมือเดียวนะฮะป้ายแดงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าเอกสารของเขาครบแค่ไหนนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ ครับ ใช่ครบมากเห็นแล้วแบบขนลุกเลยนะ
ขนลุกนะฮะใช่
แล้วเมื่อกี้พี่ก๊อฟเลยไปนิดนึงจะแจ้งว่าคันนี้เป็น 27 กันยา 2565 ภาษีเกือบปีเลยได้อีกยาวเลยครับผม
ใช่ครับเรียกได้ว่าใช้กันเต็มๆไปเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็นี่ฝาครอบล้อหลังก็สภาพสวยงามเช่นกันดอกยางลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับผม
มาถึงบ้านท้ายของเธอกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
ครับผมนี่นะขอเริ่มไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับนี่สภาพสวยใสกริบเลยนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ
ครับ
190e สภาพสวยงามโลโก้ Mercedes-Benz สวยงามนะครับนี่มือเปิดนี้ไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
ฝั่งขวา 1.8 สวยงามไฟท้ายสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับผม
ก่อนเปิดพี่เบนซ์โหชอบคันนี้มากเลย
โอ้โห
โหสีแบบมันใสมากเลยนะ
คุณ ปัง ใสๆเลยนะฮะ
คืออยากจะบอกว่าคันนี้สภาพแบบสีบางสวยมากนะครับผม
ใช่เดิมทั้งคันที่เราบอกจริงนะฮะ
ปึ๊บนี่ดูข้างในนะครับนะเป็นไง
มาดูห้องเก็บสัมภาระนะคุณผู้ชมนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆส่วนมากนะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่จะแตกกันไปหมดแล้วที่เป็นพลาสติกนะ
ครับ ใช่เนี่ยพลาสติกนี้นะ ส่วนใหญ่จะแตกหักกันหมดแล้ว
คันนี้ยังอยู่เรียกได้ว่าสมบูรณ์
สภาพสวยเลย
มากๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับอ่ะดูนี่แผ่นปิดยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับ
คือเปิดท้ายมาเนี่ยขนลุกเลย
นี่ล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะตัวพลาสติกเก็บของข้างในไม่แรง
คือตัวถังด้านท้ายด้วยนะคมกริบเลยนะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกอีกอย่างว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นี่ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับ มาอีกหนึ่งความเดิมของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมนี่กระจกโรงงาน Mercedes-Benz นะครับบานหน้านะแล้วก็มาหน้าฝั่งซ้าย Mercedes-Benz หลังซ้ายบานใหญ่นะครับอยู่นี่
ครับ
หลังซ้ายบานเล็กอยู่นี่ แล้วก็กระจกบานหลังอยู่นี่ครับผม มาฝั่งซ้ายบานเล็ก นี่นะครับ ฝั่งซ้ายบานเล็ก หลังซ้ายบานใหญ่บานคนขับ กระจกโรงงานเดิมครบทุกบาน
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็อันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะของ Mercedes-Benz ที่พี่เบนซ์แจ้งว่าเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นตรงรุ่นของ
ครับ
190e เขานะ
ใช่ฮะใช่ครับ
เห็นไหมดูสภาพนะเครื่องนะผมบอกเลยว่าแห้งๆเลยนะ
คือทุกอย่างต้องบอกว่าสวยและสมบูรณ์เอามากๆกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมและอย่างที่ผมแจ้งก็คือคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะ
ใช่ครับ ครับ
ผมรับประกันเลยนะฮะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วก็เพจเดิมคู่ตัวไอ้ที่ของที่คานนะนี่ 3790นี่เลขตัวถังเขาอยู่ตรงนี้นะนี่3790เห็นไหมเป็นของเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่พี่ก๊อฟนี่กล่องฟิวใสตรงนี้ก็ยังอยู่นะสภาพสวยงามนะครับผม
ครับผม มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายฮะ
ครับผม นี่ครับแผงนี้เป็นแผงประตูแบบหนังนะครับผมบอกเลยว่าขาวสะอาดมากนะนี่มือเปิดโครเมียมนี่สภาพสวยเลย
ครับ ใช่ฮะ
มือเปิดตรงนี้ขาวสะอาดมากนะครับนี่ไม่มีแตกหักนะเสียงเห็นไหมแผงประตูแน่นมาก
ครับผม
บอกเลยว่าสภาพแผงประตูสวยมากครับผม
ครับผมต่อมาก็กระจกไฟฟ้าฮะ
ลงครับ
ขออนุญาตลงอีกทีนะฮะ
ครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงครับผม
ครับ
เอาละฮะมาก่อนที่เราจะดูภายใน เรามาดูอะไรกันก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม
นี่ขอเริ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ
คือเอาจริงๆนะพี่ผมแทบไม่ทันยุคนี้เลยนะที่ว่า
มันยังไง
รายการจดทะเบียนเนี่ยมันเป็นหน้าเอกสารแบบเก่าอย่างเงี้ยคือเล่มมันเต็มเขาเจ้าของเขาเปลี่ยนไปแล้วแหละแต่เขายังสำเนาให้เราดูอ่ะพี่
ตั้งแต่แรก
นี่นะแบบหน้ารายการจดทะเบียนแบบยุคที่เป็นมือเขียนน่ะนี่นะเขายังมีสำเนาเก็บไว้ให้เราอยู่เลยนะ
ครับ
แล้วก็นี่พวกรายการบิลของเขานี่เห็นไหม
ครับผม
อยู่ครบแบบแทบจะครบทุกจุดที่เขาทำมานะ
ใช่ฮะ
แล้วนี่คือผมเห็นอันนี้แล้วผมแบบโอ้โหว้าวมาก นี่ประกันชั้นหนึ่งของเขานะวันที่เขาแบบออกป้ายแดงอ่ะดูดิเป็นแบบฟอร์มลียาเก่าเลยเนี่ย 37หมวด 38ในวันนั้นเนี่ยยังคุ้มครองโอ้โหแบบบอกเลยว่าสุดมากนี่นะแล้วก็นี่ให้ดูเลยเยอะมากที่เป็นเอกสารของเขาแบบโบราณโบราณของเขาเลยนี่เห็นไหม
ครับผม ครับผม
เขาเรียกว่าตัวกระดาษ paper service ของเขานะวันแบบโบราณแบบฟอร์มเดิมนะ
ครับผม
นี่นะนี่คือมันเยอะมากนี่อยากให้ดูนี่บิลรับรถตอนป้ายแดง
มีบิลรับรถตอนป้ายแดงนะคุณผู้ชม
นี่เห็นไหม นี่นะเนี่ยบอกเลขป้ายแดงนะวันนั้นด้วยเนี่ยเลขตัวถังเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอก3790เห็นไหม อยู่ก็ยังอยู่อะ
คือทุกอย่างเอกสารนะตั้งแต่วันออกรถยันทุกวันนี้เขายังเก็บอยู่เลยนะ
เนี่ย ใช่คือแบบโหเจ้าของเก่ายอมรับใจมากว่าเก็บเอกสารได้แบบดีมากนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยเอกสารเก่าๆเนี่ย37ถึง38อีกเนี่ยโหบอกเลย
ทุกอย่างเรียกได้ว่าอยู่ครบนะคุณผู้ชมโอ้โห story
ใช่เอาไว้ผู้ชมมาดูต่อที่ตัวรถดีกว่า
ประวัติดีมากนะฮะคุณผู้ชมครับเอาออกไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้คุณผู้ชม
ใช่ครับผม เดี๋ยวออกก่อนออกก่อน
ดูเบาะด้านในกันบ้างคือด้านนอกเนี่ยต้องบอกเลยความเดิมของเขาเนี่ยสวยแล้วนะนี่คุณผู้ชมลองดูดิความสมบูรณ์ของเขานะผมต้องบอกเลยนะว่าข้างนอกเนี่ยสวยแล้วแต่ข้างในนี่สมบูรณ์เอามากๆคุณลองดูการรักษารถของเขานะซึ่งเป็นเบาะแท้หนังแท้เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคุณชุนลองดูนะ
ครับ ใช่
บอกคุณผู้ชมด้วยนะเป็นภายในสีเบจนะ
ใช่
ภายในเป็นสีเบจนะฮะคุณผู้ชมนะอย่างที่เห็นนะและคุณลองดูเบาะดิแน่นไหมสวยทุกจุดนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล้นเบาะนี่แน่นมากทั้งเบาะนั่งและพนักพิงบนดุม
ใช่ครับ ใช่แล้วคืออยากจะบอกพอเปิดประตูอ่ะกลิ่นเหม็นเนี่ยแบบอึบเลยนะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก
ใช่ครับผม ลองดูข้างล่างก่อนพี่ก๊อฟลองดูความสมบูรณ์ของเขาและความสวยของใสของเขานี่พรมเพิ่มทุกอย่างยังเป็นของโรงงานเดิมๆหมดเลยนะฮะมากันครบนะมากันครบทั้งคันนะคุณผู้ชม
อยู่ครบ 5 ชิ้นเลยนะ ครับ
มาถึงแดชบอร์ดคอนโซลหน้าความสวยงามของเธอดูการดูแลรักษาไม่มีแตกไม่มีชำรุดสวยงามเงาเงากริบกริบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
มา ครับ
ช่องแอร์ก็เป็นช่องแอร์เดิมนะฮะคุณผู้ชมครับต่อมาลงมาครับ
ครับ
control แอร์ทุกอย่างก็เป็นของเดิมครับวิทยุคุณก็จะได้เป็นของไพโอเนียนะฮะคอนโซลตรงกลางกันบ้างมีอะไรกันบ้างครับระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับพร้อมปุ่มปรับกระจกขึ้นลงนะ4บานนะทุกอย่างยังเป็นของเดิมหมด
ใช่ครับ ไพโอเนีย ต้องบอกว่าลายไม้เขาสวยมากด้วยนะ
ใช่ครับผม
นี่ฮะตรงนี้สภาพสวยงามนะครับผมนี่ตรงนี้ถุงเคลียร์ไปเลยนี่ใช้งานได้ปกตินะสภาพสมบูรณ์มากพลาสติกไม่แตกหักเลย
ถึงแผงประตูด้านขวาคนขับกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ข้างๆนี้นะครับบุเป็นบุแบบหนังนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยไม่แพ้ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายเลยนะบอกเลยว่านี่ขาวสะอาดมากนะครับผมนี่แน่นๆไม่มีแตกหักนะเสียงประตูแน่นมากนะครับพี่เบนกระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับผมนี่ลงฮะคุณผู้ชม ขึ้นครับผม ลงอีกทีนะฮะ
อันนี้ฝั่งคนขับนะครับผมก็จะเป็นอัตโนมือมาจากโรงงานนะ
ครับ
นี่ครับผมนี่การบิดขึ้น บิดลง ไปทางขวาซ้ายนี่ใช้งานได้ปกติครับ
ครับผมต่อมานะฮะมาถึงเบาะนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองต้องบอกเลยว่าสวยงามทีเดียวจริงๆนะคุณผู้ชมนะคุณลอ่งดูดิโอ้โหขาวสะอาดนวลตามากเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะได้ไม่มีร่นใช่ฮะเบาะทุกอย่าง
ครับ ใช นี่แน่นแน่น แน่นๆเลย
ทรงของเขายังดีมากทั้งเบาะนั่งแล้วพานักพิงคุณลองดูดิโอ้โห
ครับ บอกเลยว่าเบาะมันสวยมากนะ
ถูกใจผมมากทีเดียวนะฮะมาถึงพวงมาลัยกันบ้างนะฮะพวงมาลัยตัวเคเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมก็อยู่ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์นะฮะต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างดีกว่าสวยๆใสๆแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะไมล์คันนี้นะที่ติดคู่รถของเขามา
ครับ ครับ
41,744 กิโลเท่านั้นนะแต่อย่างที่เราบอกนะว่าคันนี้นะมีการผ่านการวางเครื่องมาแล้วเป็น
ครับ
2.0 นะตรงสเปคโรงงานนะครับคุณผู้ชมนะเป็นของเดิมของเขาตรงสเปคตรงรุ่นนะ
ครับ ครับผม
ซึ่งเครื่องตัวนี้วิ่งไม่ถึง 200,000 แน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมผมการันตีเลยนะวิ่งน้อยกว่าไมล์แน่นอนนะ
ใช่แน่นอนครับ ใช่ครับ
มาถึงข้างบนหัวผมบ้างนะ มีอะไรเปิดลงมาหน่อยตรงนี้ไม่มีกระจกนะฝั่งนี้มีกระจกนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
บนหัวผมเนี่ยไฟเฟยอะไรผมเนี่ยโอ้โห
ไฟเบล
นี่ติดนะฮะคุณผู้ชมเปิดปิดได้นะฮะนี่ไฟด่านหนังสือติดหมดนะคุณผู้ชมทุกอย่างติดสมบูรณ์มากๆนะปิดก่อนครับ
นี่ติดนะ
ถึงช่องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
ขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาฮะ
ครับผมแผงประตูนี้ก็เป็นแบบบูหนังนะครับผมก็สภาพสวยงามนะครับมือเปิดตรงนี้สวยงามเลยข้างหลังนี่ก็สภาพว่านี่แน่นๆนะไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับโครเมียมตรงนี้นี่สวยงามเงาวับเลยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้น ลื่นๆเลยครับผม
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับผมมาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายผมบ้างนะต้องบอกเลยนะว่าเป็นหนังเดิมแผงเดิมนะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยมากนะฮะตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างนะคุณผู้ชมมือเปิดทุกอย่างนะไม่มีหักนะครับขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าฮะ นี่ลงอย่างลื่นเลยนะคุณผู้ชม
ใช่โอ้โหมันลื่นมากเลยนะ
ขึ้นก็อย่างไวนะฮะ แล้วก็บนหัวผมนี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่มือโหนนะฮะ
ที่จับนะ นี่สองข้าง
3 จุด นะฮะอยู่ครบนะ3 จุดนะฮะคุณผู้ชมมา
ครบครับผม
บอกด้วยนะจุดคนขับก็ไม่มีอะไรแล้ว
ฝั่งคนขับมันจะไม่มีจาก
ก็มีเลย
ไม่รู้ว่าจะโหนทำไม
โรงงานใช่
ใช่ฮะ
ใช่
มาดูเบาะกันบ้างเบาะนั่งด้านหลังนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบาะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะ
ใช่
และเป็นเบาะเดิมหนังเดิมทุกอย่างทุกจุดนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคุณผู้ชมลองดูนะสวยงามจริงๆแน่นๆเลยนะทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงนะแล้วพนักพิงของเขาเนี่ยก็ยังมีที่เท้าแขนได้อีกนะ
ครับ ครับ ใช่
สมบูรณ์นะมากๆกันเลยทีเดียวนะผมบอกเลยคันนี้สวยจริงๆทั้งภายนอกและภายในนะคุณผู้ชม
ใช่ครับนี่พี่ก๊อฟอยากให้ดูนี่หน่อยเมื่อกี้ลืมบอกว่าคือหัวหมอนพวกนี้มันต้องแบบสมบูรณ์อย่างนี้นะคือมันต้องงอได้อย่างนี้จากโรงงานนะเห็นปะแน่นๆนะใช้หัวได้สองข้างนะปกตินะนี่เห็นนะเพราะว่าที่เจอหลายๆคันเนี่ยมันจะหลวมมันจะโคกไปหมดแล้วนี่ใช้งานได้ปกตินะครับสองข้างเลย
ครับ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเรา3คนก็นั่งกันอยู่ในเจ้า Baby Benz
ขอก่อนนะ
อ้าวจัดไปก่อนเลยโหมาถึงมาเลยโหดูดิกระบะปล่อยควันดำใส่เลย 2.0 กับ 1.8 มันต่างกันเยอะนะครับต้องบอกก่อนโหรถติดอีกแล้ว
ไม่อะเพราะเดี๋ยวมันจะติดยาวแล้ว
อ่า
ก็ขอพละกำลังก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิป
อ่า
ก็เมื่อกี้ก็เห็นไหมที่กดมาก็คือบอกเลยว่าเครื่อง 2.0 ตัวนี้ผมว่าสมบูรณ์นะ
ครับ
กดพุ่งปู๊ดเลยเพราะปกติเครื่องของ 190e เนี่ยมันจะแบบด้วยความที่ว่ามันจะต้องแบบรอรอบนิดนึงแต่เมื่อกี้บอกเลยว่าตอบสนองถือว่าโอเคกับพละเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของพละกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์นะ
อืม อืม อืม
เมื่อกี้รอบสูงก็เปลี่ยนเกียร์นิ่มครับผม
อืม
นี่ระหว่างนี้เรารีวิวไปคันคานไปก็เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามันก็เปลี่ยนเกียร์นิ่มนะ
อืม ครับ
แต่ก็อยากจะได้อีกอะอยากชอบอะ
อืม
เอ
เอ ยรถติด
ต้องอย่างนั้นนี่จำเนิน
อ๋อนี่ไง
ไงรถอาจจะเยอะหน่อยครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คือตอนเย็นเวลาเลิกงานรถติดแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูภายในก่อน
คือแบบว่า
นี่สวยกริบเลยนะ
รถมือเดียวป้ายเดียวป้ายไม่เฮ้ย มือเดียวป้ายแดงมันเป็นยังไง
ครับจะบอกว่าเบาๆหน่อยได้ไหมมันหนาว
หนาวจริงนี่ขนาดปิดใสนะ
โคตรเย็นเลย โคตรเย็นมาก
ใช่
ดูดิ โอ้โห
สวยนะถือว่าสวยมากนะถือว่า
สวยเลย
ใช่ครับ
สวยถือว่าสวยในรถเก่านะ
ผม
ใช่
บอกเลยนะใครที่หา 190e อยู่มาเจอตัวจริงรถคันนี้เสียตังค์
ใช่ คือณวันนี้จะบอกได้เลยว่า 190e ที่อยู่บนท้องถนนมันน้อยมากเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปจอดอยู่ในบ้านของนักสะสมหรือไปจอดที่แบบบางที่แบบเราไปเจอเป็นตู้กระจกไปแล้วอะ
ใช่
ซึ่งมันแบบตอนเนี้ยเดิมๆแบบเนี้ย
อืม
ผมบอกเลยหาเจอยากมาก
อืม
โอกาสที่จะเจอคือน้อยมาก
แล้วก็ ปกติเราจะได้มาส่วนใหญ่พี่เบนซ์เป็นภายในสีลายสีเทา
สีเทาใช่
ใช่
คันนี้ที่ได้มาเป็นภายในสีเบจ
ใช่ฮะ
ดูสิ
ดูแล้วอุ่นตาจัง
เขาดูแบบ
ใช่
ดูหรูอ่ะ
ใช่
พูดไม่ถูกอ่ะ
จะ คือจะบอกว่าคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะบอกขับหล่อได้เลยนะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ดู เนี่ย เห็นไหม
เสียงเพราะนะ
แอร์เย็นเพลงเพราะ บอกเลยว่าแบบ
คือต้องบอกกับ
แอร์เย็นเพลงเพราะอ่ะคันนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับใครที่อยากเล่นรถเดิมคันนี้ตอบสนอง จะเอาไปแต่งต่อก็ตอบสนอง
ใช่ ใช่
แล้วแต่ชอบแต่สำหรับผมแบบนี้ผมโอเคแล้ว
คือจะบอกว่าแค่สภาพภายนอกเดิมได้ขนาดนี้ ภายในเซิร์นสวยได้ขนาดเนี้ย
อืม
มันก็ว่าหายากแล้วนะพี่
อืม
ไอเอกสารที่ผมโชว์ให้ดูอ่ะ
อืม
เขาเก็บมาได้ยังไง
โอ้โห
ตั้งแต่ป้ายแดงตั้งแต่วันออกรถเลย
ใช่ คือเอกสารเขาน่าจะแทบครบทุกระยะที่ต่อประกัน แทบจะครบทุกระยะที่ service รถเลยนะ
อืม
คือแบบเขาเก็บได้ยังไงอะคือแบบมันครบมากอะ
โอ้
บอกผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปครอบครองไม่ผิดหวังอะผมบอกเลย
เฟี้ยวเลยแล้วนี่ต้องให้ดูผ้าหลังคาเธอดูดิ
ใช่
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
แผงซาวหลังก็สวยนะ
โอ้โห แอบมียันด้วยนะครับ อีกทีดิวะเฮ้ยข้องใจว่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ทิ้งระยะก่อนเขารถแรง
เอ้ยไปเฮ้ย
อื ม
โอ
เป็นไง
้
2.0 เป็นไงดูดิ
นี่ แรงจริงไม่จกตานะดู
ดูดิ ดูดิเป็นไง
อืม
อืม
เบรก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 
อืม
<laughs>
คือบอกเลยว่ามันแรงมากสำหรับ 190e เนี่ย บอกเลยว่ามันแรงเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วลองคิดดูว่าตัว 2.3 ตัวแข่งของเขาเนี่ยจะเทพขนาดไหน
ใช่ เออเมื่อกี้ลืมบอกเรื่องช่วงล่าง ช่วงล่างก็เมื่อกี้ที่เราขึ้นเนินเนี่ยเรากลับมายูเทิร์นขึ้นสะพานคอนกรีตอะไรเงี้ยบอกเลยนะว่าช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนเพราะไม่มีเสียงกรุบกรับอะไรเลยแล้วก็ขึ้นสะพานก็แบบไม่มีเลื้อยนะส่วน feel คันนี้บอกเลยว่ายังเป็น feel นิ่มๆอยู่เลยนะนิ่มแบบเบนซ์ๆเลยอ่ะนี่นี่ขึ้นให้ดูอีกทีเนี่ยเนี่ยดูดิ
จำข้อสะพานอีก
เนี่ยเห็นไหมนิ่มๆเห็นว่าลงแบบปุ๊บเนี่ยไม่มีเลื้อยเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเฟี้ยวเฟี้ยวมาก
มาอยู่ที่คุณผู้ชมก็อยู่ที่พี่เบนซ์แล้วแหละตอนนี้ดูแล้ว
น้ำลายไหลเลยเนี่ย
ผมยังยืนยันกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับว่า 190e ราคาปีหน้าก็จะขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับที่ซื้อรถที่เป็นเครื่องเดิมไม่ว่าจะเป็น 1.8 2.0 2.3 ที่กำเอาไว้ผมบอกเลยว่าไม่มีขาดทุน
ใช่ฮะ
วันนี้นะครับเมกะโมโตนะครับจัดรถ story ดีๆแบบนี้รถมือเดียวอุปกรณ์ทุกอย่างครบเป็นเครื่อง 2.0 แล้วให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคา
อ่า
229,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ถ้าคิดว่าแพงผ่านเลยตีซะว่ามันไม่ได้เกิดมาเป็นของเรา
ครับ
รถสวยๆแบบนี้ผมบอกเลย
อยู่ไม่นานแน่นอน
หาไปเถอะ
ไม่นานแน่ใช่
หาให้ตายไปเถอะ นี่เราก็เว้นระยะเวลามาเกือบปีถึงจะได้มา
ใช่ฮะเกือบปี
สวยๆถึงจะเข้าตาเราคัดเลือกกันมาเรียบร้อยแล้วซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดไม่อยู่แน่นอน
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ